วิธีการหนึ่ง ที่ค่อนข้างสำคัญก่อนที่จะมีโครงสร้างใหญ่ๆ ซึ่งการบริหารจัดการน้ำแบบนี้นะครับต้องอาศัยการศึกษาผังน้ำเป็นหลัก ซึ่ง แนวทางการศึกษาผังน้ำก็คือการกำหนดเส้นทางน้ำที่ถูกต้องในยามน้ำหลากและยามน้ำน้อย ซึ่งณขณะนี้นะครับสทนช.เองอยู่ระหว่างการศึกษาทางน้ำหลักและทางน้ำรองในลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูล นะครับซึ่งสองลุ่มน้ำนี้เป็นลุ่มน้ำสำคัญที่มักจะเกิดน้ำท่วมเสมอๆและจะมักจะถูกพาดพิงในแก้มลิงและมักจะถูกพาดพิงในพื้นที่ที่เป็นปัญหาอุปสรรคในสิ่งขวางทางน้ำ ขณะนี้นะครับสทนช.เองกำลังศึกษาผังน้ำเกือบแล้วเสร็จ แล้วคิดว่าผังน้ำนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้หน่วยงานให้พื้นที่รับทราบข้อเท็จจริงว่าหากว่าน้ำมีปริมาณมากจะระบายออกไปทางไหนหากว่าน้ำมีปริมาณน้อยจะเก็บกักไว้ที่ไหนบ้าง ซึ่งทั้งนี้นั้นการควบคุมทางน้ำเส้นทางการไหลของน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญให้พื้นที่และหน่วยงานใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในการจัดทำแผนงานของตัวเอง ซึ่งแผนงานทั้งหมดนี้นะครับก็จะได้รับความเห็นชอบนะครับจากชุมชนในพื้นที่แล้วก็จากอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดและท้ายสุดไปยังกรรมการลุ่มน้ำผ่านไปยังการจัดทำแผนแม่บทนะครับในกรรมการน้ำแห่งชาติอีกด้วยครับ